เอาละครับน้องๆรถเสียโป้ลื้อแล้วนะครับ ลื้อไม่ใช่เอาออกก็ละโป้ โอ้โหดูสนิมครับน้องๆดูเอาเออไปมาแต่เช้านะ ใช่ไหมประมาณเปียกได้กินข้าวหรือยัง ข้าไปหลวมตัวซื้อคอหมูโอ้กินไม่ได้เลยมีแต่น้ำมัน แรงดีว่ะเอาไหมเอาสักคันไหม ชมอีกเคสครับคลัตช์ลื่นนะครับไม่รู้คลัตช์ออโต้หรือแผ่นคลัตช์นะ คันนี้ครับเวฟ หัวเถิกนะ เอาละครับน้องๆรถเสียโป้ลื้อแล้วนะครับ ลื้อไม่ใช่วับ เหลือแต่เศษ โครง ซากโครงกระดูกแล้ว เออเอาออกว่าละโป บัว ดูสนิมครับน้องๆดูครับโบ เดี๋ยว ชมอีกเคสครับคลัตช์ลื่นนะครับไม่รู้คลัตช์ออโต้หรือแผ่นคลัตช์นะ คันนี้ครับเวฟ หัวเถิกนะ คันงามนะใช้ได้อยู่ ดู ก็สวยของเขาอยู่นะแต่น้ำมันเครื่องไม่รู้จักเปลี่ยนนะดูครับน้องๆเหลือแค่กระต้อยเดียวน้ำมันเครื่อง จะพังไว้ในข้างในไม่น่าคาดลื่นนะอยู่ไม่ได้นะรถเครื่องแรงนะครับรถ น่าจะมีชักนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมการทำงานของรถคันนี้นะครับเดี๋ยวลื้อออกมาดูครับเป็นยังไงบ้างครับโอเคครับ let's go ออกได้ปะล่ะ ที่บริตัดออกใช่ปะ พี่เสียโป เดี๋ยวค่อยมาติดตามผลงานคันคันนี้อีกรอบนะครับปั้นดินให้เป็นดาวนะ ในตักแตนแฮนด์บนครับโอเคครับ ภาพก่อนทำนะครับน้องๆ เดี๋ยวเขาจะทำให้เลี่ยมเหมือนคันโน้นเลยครับ ร้อยยี่ห้าคันนั้นนะน้องๆรอชมครับ กดติดตามชมนะครับคันนี้ครับ ดาวดวงใหม่นะครับโอเคครับเออไปมาแต่เช้านะ ใช่ไหมประมาณเปียกได้กินข้าวหรือยัง ถ้าไปหลวมตัวซื้อคอหมูโอ้กินไม่ได้เลยมีแต่น้ำมันหกสิบบาทจริงๆนะ
ร้านไหน
ที่มันขี่เทน่ามาขายอ่ะ โอ้เสียดายเงิน ข้าเลยเอาข้าวเหนียวไปให้ลูกเลยอู้ผลไม้เยอะยังวะ อู้ผลไม้เพียบเลย โอ้เรียกไม่ทันนะน้องๆ ช่างมัน นะเบาหวานเปียก เอาละครับน้องๆถอดออกมาแล้วครับ น็อตกูขี้ลายแท้ไม่ใช่น็อตมันนะ ตายแล้ว น็อตไอ้นั่นบ้างน็อตไอ้อะไรนะ
น็อตบ้าน
เออ น็อตไอ้แบตบ้างน็อตอะไรไม่รู้ก่อสร้างบ้างนะเนี่ยตรงคลัตช์ออโต้นะน่าจะคลัตช์จะยนโดนยำนะ แม่นบ่เบาหวานเปียก โอ้ยาดโควิดด้วยกัน
เจียมทำมาทุกคน
ไหนน้ำท่อม
เนี่ยแม่ง ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เอ้ยเลยไม่ใช่นะ อะไรนะ ไอทีอ่ะเอ้ยดูดูกระดกกระดกดิ กระดกดังซวบเนื่นเนื่นเนื่นเบาหวานเปียกเอ้ยกินน้ำท่อมดู
ตั้มเลยตั้มมา ถ่ายเนี่ย
แมว
กุ้งแห้งเยอรมัน
ดูครับเดี๋ยวมาดูอาการข้างในครับ เป็นไงบ้างนะ
อาการข้างในเครื่องน็อก
ผมว่าอาการขี่เหมือนคลัตช์ออโต้ครับ
ฮะ อาการข้างใน เครื่องเครื่องน็อกสะดุดพอสลัดหายไฟไม่ชัดไฟไม่จ่ายกระเด็น
มีหรอก เขาพูดเอง พูดอะไรวะ ไฟตันน้ำมันช็อตอื่นให้ ระวังตัวเองไม่ระวัง ดูครับน้องๆดูครับเจ้าของรถครับไม่ได้ขันเลยนะ
โดยต้องไม่มีใครถ่ายต้องถ่าย
ดู ก็ถ่ายเองเนี่ยหนีบเอานี่แหละ ดูแทบไม่ได้ขันเลยโอ้ย ไม่รู้โดนยำยังไงมานะครับตอนก่อนซื้อนะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวนี้หนีบเอานะครับ โอเคครับเดี๋ยว ชมอีกทีนะออกมาก่อนนะ มีมือเดียวนะโอเคครับ โอเคครับน้องๆสรุปแว่
พูดก็ไม่ถูก
โอ้โอ้โทษครับสรุปสรุปว่านะ คลัตช์ออโต้ครับหมดนะ ทำไงดีครับต้องเปลี่ยนนะครับดูครับน้องๆดูเอา มันถึงอันนี้แล้วครับถึงเหล็กแล้วครับเมื่อกี้เห็นเนี่ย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  ดูครับ ถึงเหล็กแล้วนะใช้ไม่ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ดำเมี่ยมนะครับไหม้หมดแล้วนะต้องเปลี่ยนทั้งสองอย่างครับ โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้เขาก่อนนะครับ
อาจารย์แล้วไหนแล้วทำทีดิ
ทำไม
ทำเนี่ย
โอ้มันถ่ายทำไมไม่รู้นิ้วก็ดำ
ไอ้มือกดเลย
อ๋อ
ดูมือ ดูมือ
กระดุดแค่นี้มันก็ขำนะอะไรของมัน โอเคครับเดี๋ยวไปซื้ออะไรให้เขาก่อนครับแต่คลัตช์ออโต้เรามีนะมีของใหม่อยู่สั่งมาใส่รถเราครับ เดี๋ยวไปซื้อแผ่นคลัตช์ก่อนครับ ซื้อเพิ่มอีกสักสามแผ่นครับมีมีอยู่แล้วแผ่นหนึ่งโอเคครับ let's go
คนมึนเหรอตั้มอ่ะ
รอไปอีกประมาณ สองพัน ปีนะ
จะทำอย่างมึนนะแม่ง
ถึง ซื้ออะไรเสร็จครับโอเค
Two thousand years later.
โอเคครับก็ไปซื้อ สองพัน ปีผ่านไปครับไปซื้ออะไรมาแล้วนะครับ ของใหม่นะน้องๆแผ่นคลัตช์ใหม่ เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับโอเค ดูครับน้องๆดูเอาโอ้จะไม่ไหม้ไปไหนครับน้ำมันเครื่องดูก็ต้อยเดียว
โอ้เขายกล้อทุกวันน่ะ
มันไม่คือไม่ถึง เท่าไหร่โอ้ไม่ถึงซีซีเลย ไม่ถึงหนึ่งซีซี โอเคครับ น้อยมากครับ โอเคครับ อีกแล้วครับ มาดูชามคาดเป็นรอยนะ ต้องเจียออกนะครับเนี่ยเป็นฟันตักแตนเต็มเลยครับต้องเจียออกครับเดี๋ยวคาดสะดุดนะครับเดี๋ยวมันไม่ลื่นครับ เดี๋ยวเจียก่อนนะครับ มาเดินนะครับการประกอบครับ ต้องโรยน้ำมันทุกแผ่นครับ เหมือนกินขนมปังนะครับโรยใส่นมข้นนะ นมข้นหวานตาหมีนะครับ โอเคครับ ใส่ทุกอันครับ สิบแผ่นครับ เรียบร้อยครับ เอาเลยครับน้องๆลมไม่มีนะ โอ้ย ตามอัตภาพครับ ลมโชยครับฝนตกนะครับโอ้น่าสงสารเนาะ เอ้ย เดี๋ยวประกอบแป๊บเดียวครับโอเคครับ มันหยุดแล้วนะครับฝน ครับใส่ฝาไปที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวใส่ท่อครับเดี๋ยวได้มาลองกันเลยครับ โอเคครับ โอเคครับเหลือน็อตตัวเดียวนะครับแข็งหน่อยดิบวัดเดียว
ทำไมต้องมึนอย่างเงี้ยนะ
เทสกันแล้วนะน้องๆ
เนี่ยต้องดูดิต้องดู
กุญแจอยู่ไหนเห็นกุญแจปะ
ดู ดูสาวดิต้องมองดิทำไม
เฮ้ยแต่งตัวเซ็กซี่ อะไรนะ
ไม่รู้มันออกสวายอะไรฮะ ฮะทำสวาย
นมนม
เอ้า
สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับต้อง ทำรถเสร็จแล้วก็ต้องลองนะครับเดี๋ยวเหมือนหนังแบบไม่จบเรื่องนะครับต้องลองดูครับ ลองดูครับตาครั้งเดียวน่าติดไหมครับ ท่องนะโมก็ได้ นะโม เอาเอา ตาเธอนะ โอ้น่าจะแดงแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเทสกันครับ โอ้
เริ่มเริ่ม
โอเคครับ ก็ใส่ ได้ไปที่เรียบร้อยครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปชมตัวรถกันรอบเลยครับว่ามี อะไรสวยๆงามบ้างในรถคันนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพให้ชมเลยครับ พร้อม sound ดนตรีฮิปฮอปพอครับโอเค let's go โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรครับขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับก็รถร้อยยี่สิบห้าก็ ดูในคลิปนะครับซ่อมคลัตช์ยังไงครับคลัตช์ออโต้กับคลัตช์แคทนะครับมันหมดครับมันก็ขี่ไม่ได้ครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องช่างต้อมนอกกระแสนะครับ สวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวไปลองรถอีกรอบก่อนนะครับไปก่อนครับ อยากได้สักคันว่ะเมื่อวานเปียกว่ะแรงดีว่ะเอาไหมเอาสักคันไหม ฮะอยากจะเอาหรือเปล่า พูดหน่อยดิ เอาเหรอ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย เอ้ยเท่าทรดง กระดิกเลยลือ งงต้องได้ไอ้นั่นอีกแล้วทีนี้ เอาอะไรนะครับ
เสือ
เสือหนึ่งปองเหรอครับ
นี่อ่ะ
ของอะไรเอามาหนึ่งแบนเลย
หนึ่งแบนครับ มันมีเป็นกากได้ไหมครับ เป็นเป็นแบนมันหมด
ครับ
ได้ไหมปู่
ซอยหนึ่งถึงนนท์ครับ
ได้นะโอเคนะครับ
ไหน
ครับ
เดี๋ยวคุณครับ